ครับ
สวัสดีครับผมเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติธงยศครับ
อยู่ที่
นครพนมครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยแล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นกู้เบาซ้อมเราบ้าง
ครับผม มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
24ย่าง25
สูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
55ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ต่อยหมัดเตะขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเดโชชัยเนาะ
ครับผม
เคยต่อยกันมาปะ
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยเลยเหรอ
ครับผม
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยเหรอ
ครับ
และศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็เป็นมวยฝีมือ
อ่ะวันนี้มาเจอเดโชชัยนะ
ครับผม
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์ไปก่อนครับ
มีอะไรที่แก้ไขวุ้ยคุยทีเอา
ครับผม
ล่าสุดต่อยไว้ที่
อ้อมน้อย
กับที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
ครับผม ต่อยกับยอดปัตตภีครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับผม 112ครับ
112วันนี้ต่อ113เนาะ
ครับผม
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับ
ก็คือถ้าถอดมันก็เรียบร้อยน่าจะผ่านเรียบร้อยเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม เต็มร้อยแล้ว
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชัยชนะกับค่ายนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3-4 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เกือบ40 ครั้งครับ
คน
คนลาว
สป.ลาวอ้าวฝากเชิญชวนแฟนครับ
ครับผม ฝ่าย FC สปป.ลาวนี่นะครับมื่อนี้เอาชัยชนะกลับค่ายแล้ว
วันนี้เปิดหัวคู่แรกเลยช่อง 3อ่ะวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ
ครับผม